วันนี้ก็จะมาเอาถ่านออก เห็นนะครับ ผมจะปิดปากปล่องไว้ เพื่อไม่ให้อากาศมันระบายได้ ตัวนี้เป็นเตา ไส้5 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะจุดติดง่าย กว่า เตาอีก2 ใบ แต่ไส้5 นิ้วก็ต้องแลกกับพื้นที่เตาที่ลดลง มาดูกันมาดูกัน นี่ครับถ่านก็จะได้ประมาณนี้ โอเคเลยครับ อันนี้เป็นไม้กฐินณรงค์ แห้ง แตกเยอะหน่อย แล้วแต่เนื้อไม้ ต่อมา มาดู4 นิ้ว อันนี้เป็นท่อแบบเดียวกัน ตัวนี้เป็น4 นิ้วนะครับ ซึ่งตัวถังจะเป็นแบบนี้ และเข็มขัด ถังและเข็มขัดจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็น เตาที่ เป็นถังที่ผมชอบ ผมชอบถัง รุ่นเนี้ย หนึ่งเข็มขัด ค่อนข้างแข็ง กับอีกตัวหนึ่งตัวเมื่อกี้เนี่ยเข็มขัดจะค่อนข้างนิ่ม ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ มันจะ เวลาเปิดเขาจะค่อนข้างจะเปิดค่อนข้างยากเลย เห็นไหมข้างบนผมใส่ทรายก่อสร้างธรรมดานะครับ เพราะว่า หาง่าย อันนี้มาดูไม้นะครับ ไม้ใหญ่ๆ ฟังเสียง ไม้เกิน6 นิ้วก็เผาได้ ไม่เกิน6 นิ้วนะครับเผาได้ นี่ตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะปิดข้างบนเสมอ เพื่อ ถึงลมมันเข้าข้างล่างได้แต่ว่าถ้ามันออกข้างบนไม่ได้ นะครับอย่างที่บอกว่าถังรุ่นนี้ เป็นถังที่ผมชอบเข็มขัดรุ่นนี้ มันแข็งแรง แล้ว ตัวฝาเนี่ย ตัวฝานี่แนบกับถังดีมาก ชอบ ข้างบนนะครับใส่ทราย ถังนี้การแนบค่อนข้างดีในเวลาเปิดก็ อาจจะยากนิดนึง อุปกรณ์ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นแนวซุปเปอร์ซัน นะครับ ตัวฐานนี้จะ ค่อนข้างโอเคกว่า2ตัวนั้น อย่างเห็นได้ชัด การเป็นก้อนเป็นเนื้อ ดูดีกว่ากันเยอะ อันนี้พวกเปลือกนี่ก็ เราไม่ได้เอาให้ลูกค้านะครับเปลือกพวกนี้ก็ เราก็จะเอาไปเป็นพวก ถ่านบำรุงดินนะครับ เราเอาพวกนี้ ให้ลูกค้า ก็พวกนี้ก็จะเผาไม่ค่อยใหญ่นักอย่างไม้หน้า 4หน้า5ไม่เกินนี้ครับ พอเกินแล้ว รู้สึกว่าจะเผายาก ประมาณหน้า4ก็จะได้ ค่อนข้างโอเคเลย ก็จะประมาณนี้ครับ